สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dearwick Channel นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการหายตัวไปของ Toyota นะครับในเกมแข่งรถนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ ตัวซีรีส์ Need for Speed เนี่ยจะหายไปเลยนะฮะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าข่าวเนาะเกี่ยวกับเจ้า Toyota นะครับว่าทำไมมันถึงหายไปนะครับ หลายคนอาจจะสังเกตเนาะเวลาเล่น Need for Speed นะครับทำไมไม่มี Supra เลยทำไมไม่มี Toyota คันอื่นเลยนะครับทำยังไงดีนะครับ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวเราไปพูดกันนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าตัว Need for Speed เนาะก็เป็นเกมที่ใครหลายๆคนนะครับที่ชอบเล่นนะครับเนี่ยผมผมเองก็เล่นมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆเลยนะ ตั้งแต่สมัยนู้น Need for Speed หนึ่ง สอง เลยนะครับ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยจะมีตัว Toyota ใช่ไหม ทีนี้พอเริ่มเข้ามาสักพักหนึ่งเริ่มมาขยายเข้ามาเกมใหญ่ขึ้นนะครับ เขาก็ได้ตัดตัว Toyota ออกไปนะครับ เนี่ยมันมีชุดแต่งหลายชุดเลยนะครับทำให้ตัวเกมนะครับขาดสีสันลงไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่าตัว Toyota เนาะก็เป็นรถที่ใครหลายๆคนนะครับใฝ่ฝันนะครับอยากจะขับนะครับในชีวิตจริง ก็เลยมาหาขับในเกมอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องการหายตัวไปกันของ Toyota นะครับ ครับก็รถ Toyota เนาะเป็นรถของฝั่งแดนปลาดิบนะครับ ก็คือของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ มีการผลิตรถเป็นเอกลักษณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ทู Supra Celica ต่างๆนะครับ ก็เห็นได้ในหนัง Fast and Furious เนาะที่เขาเอาไปออกนะครับ จนทำให้เกิดเป็นกระแสนะครับของ เจ ดี เอ็ม นะครับ ที่ผมขับอยู่ก็เป็นอันนี้นะของ เจ ดี เอ็ม เนาะแต่ว่าตัวนี้เป็น อาร์ สามสี่ เนาะผมชอบ Need for Speed ตรงนึงก็คือชุดแต่งมันเยอะ แล้วก็มีเอ่อตัวล้อ Nismo นะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปซื้อภาคใหม่ๆมาเล่นนะ ตอนนี้ผมขออนุญาตเอาภาคเก่ามาเล่นให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะฮะ ทีนี้ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สื่อได้บอกว่าตัว Forza Motorsport เจ็ด เนี่ยนะครับ แล้วก็ Payback นะครับ ตัวภาคล่าสุดนะครับ Payback ก็คือภาคไม่ใช่ล่าสุดสิ ก็คือภาคที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นี่แหละ Payback นะครับ ส่วนภาคล่าสุดก็คือ Heat เนาะ ตัวนี้คือ Payback นะครับ เดี๋ยวผมขอออกจากเมืองก่อนแล้วกัน ภาค Payback ภาคนี้นะครับ มันไม่มี Toyota เนาะ Tuno ก็ไม่มีตัว Supra ก็ไม่มี สองพันสิบห้า นะครับ ภาคนี้ For Speed ธรรมดา สองพันสิบห้า ยังมีอยู่นะ นะครับ มันมีตัวรถเต้าหู้เนาะ Tuno แล้วก็มีตัวเอ่อ Supra นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันนะครับ ว่าทำไมมันถึงหายไปนะฮะ เพราะว่าการสนับสนุนแข่งรถผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับ ตัวนี้จนกระทั่งตัวมีนะครับ ผมไปเจอในเว็บบล็อกนึงนะที่เขาอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาเว็บบล็อกติดไว้ด้านล่างนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับข้อมูลดีๆนะครับ ผมเอาเว็บบล็อกนี้ติดไว้ให้ตรงใน description เนาะก็คือ เขาบอกว่ามีคนไปถามนะครับใน Twitter นะครับว่าทำไมถึงไม่มีรถ Toyota เลยในเกมใหม่ๆนะครับ ทีนี้เขาเลยว่าตัวอันนี้ออกมาตอบเองนะ Toyota ยู เค นะครับออกมาตอบเองว่าทางเรานะครับไม่สนับสนุนการแข่งรถผิดกฎหมายนะครับ การแข่งรถผิดกฎหมายในเกมนี้ก็คือแบบว่าเอ่อมันจะเป็นแข่งด่านที่ไม่ใช่ด่านสนามแบบเอ่อวิ่งมีกฎกติกาครับ ตัวนี้จะเป็นแบบแข่งพวกข้างถนนนะครับ ตัวนั้นก็เรียกผิดกฎหมายเนาะภายในเกมนะครับ ก็ทั้งเกมและของจริงแหละเขาก็ไม่อยากสนับสนุนสักเท่าไหร่นะครับ เขาก็เลยตัดออก เขาบอกว่าจะเจอรถของเราได้ใน แค่เกม Super จี ที นะครับ พวกเกม จี ที Sport ต่างๆนะครับ จะเจอ Toyota อยู่ที่นั่นนะฮะ ก็น่าเสียดายนะครับสำหรับเกมที่ไม่มี Toyota นะครับ ก็ขาดสีสันไปเลยนะครับสำหรับเกมพวกนี้เนาะแล้วทีนี้นะครับเขาก็มีคน <laughs> มีคนนะครับ มีคนตอบกลับไปว่าทำไมเป็น baby จังเลยนะฮะทำไมอ่อนไหวจังเลยนะครับทำไมเนิร์ดจังเลยเนี่ย ก็เลยกลายเป็นไวรัลนะครับ ในปัจจุบันนะคนได้กดไลค์เยอะนะครับ เพราะว่าความเห็นนี้มันโดนใจนะครับ คือความเป็นจริงแล้วมันก็มีได้นะ อย่างเช่น Forza สี่ กับ Forza ห้า เนี่ยสามสี่ห้าเห็นมาหมดเลยนะครับ คือเขาในตัวของ Forza เขาอาจจะไปดึงมาจากตัว เกม Motorsport นะครับ ออกมาเอามาใส่ในเกมเขานะเขาก็เลยมีพวก Toyota ให้ขับนะครับ แต่ Need for Speed ไม่มีนะฮะ น่าเสียดาย น่าเสียดายนะครับ ครับ คลิปนี้ก็มาเล่าให้ฟังคร่าวๆเนาะเกี่ยวกับการหายไปของ Toyota นะครับ ถ้าใครสนใจอยากรู้เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะข่าวไว้ด้านล่างให้นะครับ ไปอ่านเพิ่มกันเอานะครับ วันนี้ผมมาเล่าคร่าวๆไว้กันนะครับ ถ้ามีข่าวไหนออกมาอีกเดี๋ยวผมจะมา พูดให้ฟังอีกนะครับ ขอตัวไป เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวสอนแล้วก็หาข่าวนะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับผม สวัสดีครับ